เคยสงสัยไหมครับว่าเครื่องบินรบ1ลำเนี่ยถ้าเราจะซื้อต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วถ้าคุณคิดว่าเครื่องบินรบเนี่ยคือของแพงบอกเลยนะครับว่าคุณคิดถูก แต่รู้ไหมครับว่าแพงที่สุดในโลกเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึก 10 อันดับเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลก และอะไรที่ทำให้พวกมันเนี่ยมีค่าตัวมหาศาลขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ราคาซื้อนะครับ แต่รวมไปถึงค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงบินที่บอกเลยว่าโหดสุดๆ จนหลายประเทศเนี่ยยังต้องคิดหนักก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ๆฟังนี่ก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการประเมินราคาต่อลำ ซึ่งรวมการพัฒนาอะไหล่แล้วก็การสนับสนุนเบื้องต้นโดยอ้างอิงข้อมูลตามปี 2525 นะครับ อันดับที่ 10 JAS 39 EF Gripen นักรบพริกขี้หนูที่คุ้มเกินราคา Gripen เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ประเทศเล็กๆ อย่างสวีเดนนะครับที่เขาเนี่ยไม่มีงบประมาณมหาศาลเหมือนพวกประเทศมหาอำนาจ แต่มองหาวิธีป้องกันตนเองแบบคุ้มค่าสุดๆ จุดเด่นก็คือการขึ้นลงได้ในระยะสั้นแม้บนถนนหลวงก็ยังทำได้ เพราะเครื่องบินเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้สนามบินที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไม่ต้องพึ่งฐานทัพใหญ่ ในรุ่น EF เนี่ยนะครับจะติดตั้งเครื่องยนต์ GE F414G ที่แรงกว่ารุ่นก่อนบรรทุกอาวุธได้เยอะขึ้นระยะบินก็ไกลขึ้น ที่เด็ดที่สุดเนี่ยนะครับก็คือระบบคอมพิวเตอร์ที่แยกส่วนซอฟต์แวร์การบินออกจากซอฟต์แวร์ภารกิจทำให้เวลาที่ต้องอัปเกรดอาวุธหรือเรดาร์ใหม่เนี่ยนะครับไม่ต้องแกะระบบหลักให้วุ่นวายประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาอีกด้วยและนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเลือกใช้ Gripen เพราะว่ามันคือเครื่องบินรบที่ราคาไม่สูงเกินไป แต่ใช้ได้จริงคุ้มค่าทุกบทบาทนั่นเองนะครับ ส่วนราคาซื้อขายเนี่ยนะครับอยู่ที่ลำละ 2,700 ล้านบาท ค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยเริ่มต้นที่ 172,000 บาทนั่นเองนะ อันดับที่ 9 Su-57 ล่องหนสายบู๊แห่งแดนหมีขาว รัสเซียเนี่ยเขาสร้าง Su-57 มาเพื่อเอาไว้ท้าชนกับ F-22 ของอเมริกานั่นเองนะครับ แต่วิธีคิดของเขาเนี่ยต่างกัน เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเขาเลือกใช้แนวทาง Functional Stealth หรือว่าการลดการตรวจจับด้านหน้าเป็นหลัก ไม่ถึงกับล่องหนรอบทิศเหมือน F-22 แต่สิ่งที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของค่ายซุกฮอยเนี่ยนะครับก็คือความคล่องตัวขั้นเทพด้วยเครื่องยนต์ที่ปรับทิศทางแรงขับได้ทำให้มันเนี่ยบินพลิ้วไหวมากๆแทบจะฉีกกฎฟิสิกส์นั่นเอง ส่วนที่เด็ดของมันเนี่ยนะครับก็คือระบบตรวจจับอินฟราเรดที่ตรวจจับศัตรูด้วยความร้อน โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ที่ทำให้มันเนี่ยเป็นนักฆ่าที่น่ากลัวมากๆในสนามรบ ถึงจะมีเสียงวิจารณ์ในเรื่องคุณภาพการผลิตอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเข้าสู่การรบจริงๆเนี่ยSu-57 ก็ยังถือเป็นอาวุธที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ราคาซื้อขายต่อลำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,200 ล้านบาท ส่วนค่าบำรุงต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับตัวเลขยังเป็นความลับ แต่คาดกันว่าจะมีราคาที่สูงพอสมควรเลยนะครับ อันดับที่ 8 F-18EF Super Hornet กระทิงเปี่ยวแห่งท้องทะเล หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกับ F-18 เป็นอย่างดีนะครับ แต่ในรุ่นบล็อก 3 เนี่ยแทบจะเป็นเครื่องบินใหม่ทั้งลำเลยนะ โดยห้องนักบินเนี่ยเป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่ มีถังเชื้อเพลิงเสริมติดแนบลำตัว แถมเพิ่มระยะการบินโดยไม่เกะกะ และยังปรับรูปทรงเนี่ยให้ตรวจจับได้ยากมากขึ้น ที่สำคัญเนี่ยนะครับโครงสร้างเนี่ยถูกอัปเกรดให้อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานถึง 10,000 ชั่วโมงบินทำให้มันเนี่ยเป็นม้างานหลักบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้อีกนานเลยนะครับ โดยราคาซื้อต่อลำเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,400 ล้านบาท ค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยอยู่ที่ 400,000 ถึง 1.1 ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่ 7 Su-35 Flanker E นักกายกรรมกลางเวหา มาต่อกันที่อันดับที่ 7 ยังเป็นค่ายจากรัสเซียเช่นเคยนะครับ ถ้ามีการแข่งโชว์ลีลาการบินเนี่ย Su-35 ต้องติดหนึ่งในแชมป์แน่นอน เพราะด้วยความคล่องแคล่วระดับพระกาฬเนี่ยที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ปรับทิศทางได้ 3 มิติทำให้มันเนี่ยบินท่ายากๆ อย่างเช่นท่า Cobra Maneuver อันโด่งดังได้ แถมเรดาร์ของมันเนี่ยยังทรงพลังสุดๆ ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และติดตามได้พร้อมกันถึง 30 เป้า บอกเลยว่าถ้าในสนามรบจริงเนี่ยใครเจอเจ้านี่เข้าไปเนี่ยมีหนาวแน่นอนนะครับ ราคาซื้อขายต่อลำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,600 ล้านบาท ค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 788,000 บาทนั่นเอง อันดับที่ 6 F-15EX Eagle II รถบรรทุกขีปนาวุธติดปีก F-15EX เนี่ยนะครับคือตำนานที่กลับมาใหม่หมดจด ยังคงความเร็วอยู่ที่มัค 2.5 และโครงสร้างสุดแกร่งของ F-15 ดั้งเดิม แต่เพิ่มเติมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยที่ช่วยให้มันเนี่ยอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่ได้ จุดเด่นที่สุดก็คือการบรรทุกอาวุธที่หนักถึง 13 ตันที่ทำให้มันเนี่ยคือเครื่องบินบรรทุก missile ได้เยอะที่สุดในโลกนั่นเอง หน้าที่หลักของมันคือการยิงอาวุธพิสัยไกลจากแถว 2 คอยสนับสนุนเครื่องบินรบล่องหนอย่าง F-35 ถึงหน้าตาจะดูคุ้นเคยนะครับ แต่ระบบต่างๆในล้ำสมัยสุดๆ ดีกว่ารุ่นก่อนมาก ราคาซื้อขายเนี่ยพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ 4,100 ล้านบาทต่อลำ ค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยชั่วโมงละ 1 ล้านบาทนิดๆนะครับ อันดับที่ 5 J-20 มังกรล่องหนผงาดฟ้า J-20 เนี่ยคือคำตอบของจีนต่อ F-22 แล้วก็ F-35 นะครับ มันมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เอามากๆ ลำตัวยาวปีกเดลต้า และขนาดด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มความคล่องแคล่วที่ความเร็วเหนือเสียง แถมยังใช้ช่องรับอากาศแบบ DSI ที่ไม่ต้องมีแผ่นกั้น ทำให้น้ำหนักเบาแล้วก็ลดการสะท้อนของเรดาร์ แต่สิ่งที่ J-20 เน้นคือรัศมีปฏิบัติการที่ไกลมาก สามารถบินข้ามทะเลจีนใต้โดยไม่ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งถือว่าเป็นความได้เปรียบอย่างมากในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ โดยรุ่นใหม่เนี่ยได้ติดตั้งเครื่องยนต์แบบ WS-15 ที่ทำให้มันเนี่ยบินเร็วกว่าเสียงโดยไม่ต้องใช้สันดาปท้ายหรือว่า afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise นั่นเองนะครับ ส่วนราคาซื้อขายต่อลำเนี่ยอยู่ที่ 4,700 ล้านบาท และค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยทางการจีนเขายังไม่มีการเปิดเผยนะ อันดับที่ 4 Dassault Rafale นักรบสารพัดประโยชน์ Rafale เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินที่ทำได้ทุกอย่างในลำเดียว จะสู้รบกลางอากาศ โจมตีภาคพื้น หรือแม้แต่ภารกิจทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยก็ทำได้ แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สเปกตราที่ทำให้มันเนี่ยมีโล่รอบลำ สามารถตรวจจับก่อกวนแล้วก็ป้องกันภัยตัวเองเนี่ยรอบทิศ 360 องศา แม้ราฟาลเนี่ยจะไม่ล่องหนเต็มรูปแบบแต่เรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยถือว่าสุดยอด และนี่คือเหตุผลที่อินเดียกาตาร์อียิปต์และอีกหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเลือกซื้อ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,900 ถึง 5,300 ล้านบาท ส่วนค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ 600,000 ปลายๆถึง 700,000 บาทเลยทีเดียว อันดับที่ 3 Eurofighter Typhoon พายุแห่งยุโรป เครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นผลผลิตจากความร่วมมือกันของประเทศอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี แล้วก็สเปน มันมีชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัวใน dogfight เพราะว่าการออกแบบที่จงใจที่ทำให้มันเนี่ยไม่มีเสถียรภาพทางอากาศพลศาสตร์ แต่ใช้คอมพิวเตอร์แบบ Fly by Wire เนี่ยควบคุมการบินได้อย่างนุ่มนวลและสามารถเลี้ยวได้คมสุดๆนั่นเองนะครับโดยมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ EJ 200 ที่ทำให้มันเนี่ยบินแบบ Super Cruise ได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner และไฮไลท์ของมันก็คือเรดาร์แบบ Captor E ที่สามารถปรับขยับมุมได้ทำให้มันมีขอบเขตการมองเห็นที่มากกว่าเรดาร์ทั่วไปถึง 50% เหมือนคนที่กำลังชำเลืองมองด้วยหางตานั่นแหละครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 5,100 ถึง 5,300 ล้านบาทต่อลำ ส่วนค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยมีช่วงที่กว้างมากๆนะครับตั้งแต่ 600,000 กว่าๆจนไปถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่ 2 F-35 Lightning Quarterback แห่งสมรภูมิ F-35 เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลบินได้ หัวใจของมันเนี่ยก็คือเซ็นเซอร์ฟิวชั่นที่รวมเอาข้อมูลจากเรดาร์ EASA ระบบอินฟราเรดแล้วก็กล้อง 6 ตัวที่คุมรอบลำเนี่ยส่งภาพทั้งหมดไปที่หมวกนักบินทำให้นักบินสามารถมองทะลุเครื่องบินของตัวเองได้เลยนะเทคโนโลยีนี้เนี่ยทำให้นักบิน F-35 เนี่ยรับรู้สถานการณ์ในสนามรบได้ดีที่สุดในโลกเหมือนมีตาทิพย์เลยก็ว่าได้นะครับแถมยังถูกพัฒนามาถึง 3 รุ่นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกัน โดย F-35A เนี่ยใช้สำหรับกองทัพอากาศ F-35B เนี่ยเป็นรุ่นที่สามารถขึ้นลงแนวดิ่ง แล้วก็ F-35C เนี่ยสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ในส่วนของราคาซื้อขายเนี่ยกระโดดไปอยู่ที่ 5,800 ถึง 6,900 ล้านบาทต่อลำ ค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยตกอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาทเลยนะครับ อันดับที่ 1 F22 Raptor ราชันแห่งน่านฟ้า และแล้วก็ถึงอันดับหนึ่งนะครับกับ F22 ที่เป็นจุดสูงสุดของเทคโนโลยีการบินอย่างแท้จริง มันคือเครื่องบินลำเดียวในโลกที่สามารถรวม 3 คุณสมบัติสังหารไว้ในร่างเดียว อย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือเทคโนโลยีล่องหนของมันเนี่ยถือว่าจัดเต็ม ศัตรูเนี่ยสามารถมองเห็นไปในจอเรดาร์นะครับแต่จะเห็นเท่าลูกหินเล็กๆเท่านั้นเองอย่างที่2เนี่ยก็คือ Super Cruise นะครับ มันสามารถบินเร็วกว่าเสียงได้สบายๆ โดยไม่ต้องเปิดสันดาปท้าย ทำให้มันเนี่ยประหยัดน้ำมันแล้วก็ถูกตรวจจับได้ยากมากขึ้น และอย่างที่3เนี่ยนะครับก็คือความคล่องแคล่วขั้นสูงสุด ด้วยเครื่องยนต์ที่ปรับทิศทางแรงขับได้ที่ทำให้มันเนี่ยสามารถบินได้อย่างพลิ้วไหวนั่นเอง โดยการรวมกันของ 3 สิ่งนี้เนี่ยนะครับทำให้เครื่องบิน F-22 เนี่ยสามารถทำตามปรัชญาเห็นก่อน ยิงก่อนแล้วก็สังหารก่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะแต่ปัญหาเดียวของมันเนี่ยก็คือราคาที่แพงเกินไปจนสหรัฐเนี่ยเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยก็สมกับความเป็นราชัน ราคาซื้อต่อลำเนี่ยฟังให้ดีๆนะครับ 12,000 ถึง 13,000 ล้านบาทต่อลำ ค่าดูแลต่อชั่วโมงบินเนี่ยสูงที่สุดในโลกแบบทิ้งห่าง ชั่วโมงละ 2.5 ถึง 3.1 ล้านบาท แค่ชั่วโมงบินเนี่ยก็สามารถซื้อรถยุโรป1คันได้เลยนะ และนี่ก็คือ 10 อันดับเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลกนะครับ จะเห็นได้ว่าถึงค่าตัวจะแพงมหาศาล แต่แลกมากับเทคโนโลยีแล้วก็สมรรถนะสุดล้ำนั่นเองนะ และต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงราคาประเมินในปี 2025 เท่านั้น และอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตามสัญญาการจัดซื้อแล้วก็เงินเฟ้อในอนาคตนะครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ส่วนใครเนี่ยอยากจะแชร์หรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ